สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดพระอาจารย์แสงนะคะ มื้อนี้ FC ฝากไล่ซื้อมานำกับแม่หมูนะคะ มาให้พระอาจารย์เปิดดวงให้นะคะ มื้อนี้แม่หมูก็จะนำมาเปิดให้นะคะคุณผู้ชม มาให้พระอาจารย์เปิดให้นะคะ ไล่ซื้อนะคะคุณผู้ชม นี่เป็นไล่ซื้อที่แม่หมูจะนำมาเปิดให้วันนี้นะคะ เอาเบิ่งนะคะคุณผู้ชม มีรายชื่อท่านใดแน่นะคะ หรือว่าถ้าไม่เจอนะคะก็ทักทวงแม่หมูใดนะคะ อ๋อค่ะ ทั้งหมด สี่สิบห้า คนนะคะ แม่หมูก็จะนำมาเปิดให้มือนี้นะคะ ให้พระอาจารย์เปิดให้นะคะ เปิดดวง เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภนะคะ เปิดหน้าที่การงานนะคะ เอาค่ะ ชม แม่หมูก็จะได้นำรายชื่อมาให้พระอาจารย์เปิดดวงให้นะคะ
อาสาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ เอาตั้งจิต
เอาเด้อครับ
เอาน้ำ
เอาถวายน้ำให้พระอาจารย์น้ำท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็ได้น้ำมาถวาย
อาสาธ
เอาสาธุครับผม
ุ
สาธุบุญครับ FC ผู้ที่เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำเด้อพี่น้องเด้อก็จะได้ทยอยไปหลายๆวัดนะครับผมเป็นบุญเป็นกุศลนะครับถวายน้ำก็เป็นบุญใหญ่นะครับท่านผู้ชม
สาธุค่ะ
นะสิได้ทำพิธีตัวนี้ให้ก่อนเนาะ
ได้แล้วครับ ครับ
ดวงเสริมบารมีให้ก่อน
ค่ะ
ครับผม
ตั้งจิตตั้งใจเอานะคะ FC ค่ะ
นะครับเธอเด็กทูบจุดอีกแล้วพระอาจารย์เอาตัวนั้นเล่นมาครับผม
เอาตัวนั้น
อ๋อพระอาจารย์กำลังเบิ่งไล่ซื้อครับเห็นพระอาจารย์บอกว่าอ่าช่วงเย็นบอกพระอาจารย์จะสวดให้เต็มสวดใหญ่ให้เล่นมาครับผม
อ่าเพราะว่ามันช่วงกลางคืนเราสิได้นั่งอธิษฐานทรงกระแสจิตนะ
ครับอืมช่วงกลางคืนพระอาจารย์ก็จะสวดให้อีกรอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าสวดนี่พระอาจารย์ก็ว่าสวดให้คร่าวๆพี่น้องนะครับอ่า
สาธุสาธุสาธุ สาธุข้าพเจ้าขออาราธนาญาณบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ตั้งใจนะคะ FC
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายขอฤทธิ์ดังพระโมคคัลลาขอปัญญาดังพระสารีบุตรขอพรอันบริสุทธิ์ของพระอรหันต์พรอันสัพพันของพระปุเกกพรเมตตาจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพพรหมทั้งหลายจงประสิทธิ์ประสาทเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีต่ออายุต่อชะตาให้แก่บุคคลที่รายนามทั้งหลายนี้ในที่ได้มาร่วมในการนี้เพื่อเปิดการเงินการทองการงานทั้งหลายเปิดนั่งเปิดดีเปิดดีเปิดงามเปิดด้วยอิติปิโสภควานเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโลกเปิดได้มีพุทโธเมตตากิตธรรมโมเมตตากิตสังโฆเมตตากิตกิติกิตังกิติมานังกิตังมะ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 อิติลิบุญญาลิตพิญญาลิปฏิสัมวิทายาลิลิตัวไปนอกไปทัพพันธกับนอกพันธกับของพุทธเจ้าทรงจงประสิทธิ์ประสาทมานิมามาอาคาจายะอาคาสาหิอิติปิโสภความือเคยยมโยขึ้นหวังชิวลูกขอระลึกคุณวิดายี่เอ็ดคุณบรรดาสิบสองคุณแม่ครูสังฆามที่เก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดทรงเจ้าสี่สิบคุณกถานสี่สิบเอ็ดคุณเจ็ดสิบคุณอากาศสิบคุณหลักสามสิบสามคุณนิสวัสดิ์คุณอัศวัสดิ์คุณปัสสวัสดิ์คุณแก้วสามประการคุณศีลห้าประการคุณศีลแปดประการคุณศีลสิบประการคุณศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดประการคุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาดาบคุณสิกาพุทธาคาพุทธันตาคุณมรรคสีคุณผลสีคุณนิพพานหนึ่งจงรวมเป็นเก้าคุณศีลบารมีคุณฐานะบารมีคุณเลขยันคุณตะกรุดพิมรคุณพระไปเกียรติมงคลแปดสิ่งสี่ธรรมขันธ์มาขันจงประสิทธิ์ประสาทนังการบัดเดียวนี้ด้วยเถิด นุ่งเงาเขียวถวายต่างทุกเทียนทองจากขู่สองงามแมววประทังกับพระที่แก้วพระกุทุมาชาติมาบูชาพระบาทองค์พระพุทธเจ้างามยิ่งนักมีปกงจากทั้งร้อยแปดประการพระองค์ทรงญาณเห็นทั่วแดนไกลพระองค์ทรงรับสั่งไว้แก่หมู่สัตว์เวสนาเล่งปปฏิวัยในในมะอูพุทธังมะอูในจังมะอูนัตตาทุกภัยมีมาแก้ได้ทุกประการพระทรงพิพรหมวิหารตั้งมั่นอุเบกขาโปรดสัตว์ทั่วทิศพระองค์ทรงฤทธิ์แก้วกล้าทรงดาวกันพุทธดาขินพระองค์เล็งเห็นทุกตัวตัวสัตว์จงช่วยกำจัดพุทโธกำจัดธรรมโมกำจัดสังโฆสูญหายศัตรูทั้งหลายสูญหายด้วยนบัดนี้สาธุนะมังนะมีนะดีนะงามนะมะมีมามหาปุญโญมหาราโภพระวันตุเมม สาธุสาธุสาธุพุทธังอาราธนานังพุทธเจ้าเปิดโลกธรรมังอาราธนานังพุทธเจ้าเปิดโลกสังฆังอาราธนานังพุทธเจ้าเปิดโลกน้ำเปิดบุญโมเปิดได้มีพุทธเปิดวาสนาตาเปิดจิตเจ้าเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดได้นโมตายะยะเปิดกรรมดีตาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดรับดีนะเปิดรับได้ดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ด้วยยะตาพุทธโมนะนะมะปะตาพุทธังธรรมังกังกังกังเกิดติปิตังเปิดการเงินทองงานพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังเปิดเปิดเปิดโชคโลกลาภเปิดบารมีอิติปิโสภควานโมตายะยะตาพุทธังเปิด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 ทั้งหน้าบ้านเปิดทั้งหลังบ้านเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดทั้งทรัพย์บาดาลเปิดการเงินทองกันดานพุทธังเปิดแต่เปิดเปิดดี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 เราเปิดเงิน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 เต็มมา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 นี่มามาอากาศฉายาอากาศฉาหีอิติมิมามหามุญโยมหาระโภพวันตุเมมหาระโภมหารุญโยมหาระโภพวันตุเมเปิดมั่งเปิดดีเปิดดีเปิดงามอิติปิโสภควานโมตายยะตาพุทธวนานโมตายยพุทธนามโมตายพุทธนานิติติประกตาวิตรัง นะมังนะมีนะนีนะมังงานตะปะกะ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 นะมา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 อิติอิติมานังอิติมานัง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 อิติมามังกะตังอิติโตมหารุญโยมหาระโภพวันตุนีเปิดมั่งเปิดดีเปิดดีเปิดงามอิติปิโสภควานโมตายยะตาพุทธโมนะ สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีด้วยอิติปิโสภความเปิดทั้งหน้าบ้านเปิดทั้งหลังบ้านเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดทั้งทรัพย์บาดาลเปิดการเงินการทองการงานทั้งหลายขอญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทั้งหลายและขอญาณบารมีหลวงปู่พญานาคปู่ศรีสุโธก็ดีย่าศรีปทุมมาก็ดีอนันตนาคราชก็ดีปู่องค์ดำก็ดีมาเดินอิติอิติปิติมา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 ลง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 เวสสาพุทธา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 นะมังนะบีนะดีนะงามนะมะมีมามหามุโยมหาระโพวันตุเมเปินวังปฏิปฏิเปินงามอิติปิโสภควานโมตายะยะตะพุทธนะ สาธุสาธุ สาธุเปิดบารมีนะเปิดบารมีเปิดดวงเปิดมหาเศรษฐีเปิดดวงเศรษฐีเปิดการเงินการทองการงานเปิดด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าโลกวิทูลอิติปิโสภควานะโมพุทธายะพุทธังกัตตังพุทธังนะโมตายะอิติ มหาราโภมหาบุญโยมหาราโภ นาคะนาโคนาคะนาโคโคจะอิติปิโสโภคะโภคะอิติปิโสภควาพุทธังสรณังอิติลัม
สาธุครับ
อยู่ต่างประเทศก็มี
ครับผู้อยู่ต่างประเทศก็มีครับพระอาจารย์ นะผู้อยากเดินทางมากก็มีเนาะพี่น้องเนาะเออผู้จะมาหาพระอาจารย์ก็จังรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเข้ามาหาพระอาจารย์นะครับผม อยากมากราบมาไหว้เนาะพี่น้องเนาะเออ
มัน
พระ
มันบ่กล้าสวดเต็มที่นะ
อ่า พระอาจารย์เพิ่นว่าจะสวดให้เต็มที่กะ ช่วง
ตอนกลางกลางคืน
ช่วงกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์จะสวดให้อีกรอบหนึงช่วงกลางคืน
ว่าสวด
อ่าพระอาจารย์ว่าถ้าสวดให้เต็มที่นี่ก็ โอ้ นะครับพี่น้องพระอาจารย์เพิ่นว่าพระอาจารย์จะไปสวดให้กลางคืนอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่า นะ ผู้เพิ่นอยากเข้ามากราบมาไหว้มาได้นะครับพระอาจารย์เนาะ
ก็ก็มาไทยอยู่คือกัน
ครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวจังใด นั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าผู้ใดอยากเข้ามาหาพระอาจารย์ฝันดีป่ะครับผม พระอาจารย์ฝันดีป่ะครับ
มันจำความฝันบ่ได้ไหมประเภทความฝัน
จำความฝันบ่ได้
<laughs> ประเภทความฝันมันจำบ่ได้
อื ม นะครับมาหาพระอาจารย์เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว
ค่ะ
นะครับวันที่ห้าพี่น้อง มาหาพระอาจารย์วันที่ห้าเนาะ เออ
แม่นค่ะ มื้อวันจันทร์วันที่ห้า
วันที่ห้านะครับพระอาจารย์ก็เขียนให้ได้พี่น้องพระอาจารย์เขียนให้แล้วสามตัว นะครับ
ก็ไปเที่ยวตะลาวเนาะค่ะ
เอ่อไปไปล่าพัฒนาพี่น้องนะครับพระอาจารย์เขียนให้สี่ห้าศูนย์เอาเดี๋ยวเบิ้งนี่นี่นะครับ
<laughs> ไปแต่เพื่อนบ้าน <chuckles>
เอาขันน้ำมนต์ลืมเบิ้งไพ่ FC เบิ้งขันน้ำมนต์มือนี่ป้าดพี่น้อง นะครับสาธุ อืม
อ๋อ ตัวใด
คือเห็นคักแถบาทนี่ท่านผู้ชม
เอาเลขสามคืองามแท้
เลขสามบ่หนึ่งสามศูนย์บ่ มีเลขเก้าหรือเลขหกแล้วนี่
คล้ายๆเลขหกเนาะ
อืม เลขขันน้ำมนต์บ่าวเฒ่าจะเขียนให้สองรอบเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสามหกศูนย์บ่
หนึ่ง หนึ่งสามศูนย์กับ อ่า หนึ่งสามหกเนาะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามหกละกะ สามศูนย์หก อ่าท่านผู้ชม เขียนให้หาผู้เพิ่นมักเนาะพี่น้องมากมื้อนี้เพราะว่ามื้อนั้นมาหาพระอาจารย์แล้ว พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นจะบ่เขียนให้อีกเด้อท่านผู้ชมเด้อ
พระอาจารย์ว่าเป็นตัวใดค่ะ เอาให้ให้พระอาจารย์เบิ่งให้นะคะ
เบิ่งเบิ่งมันบ่ค่อยเบิ่งบ่ค่อยแม่นเบิ่ง
<laughs>
พวกพวกเขาเจ้ามาเฮ็ดเขาเจ้าสิเบิ่งเอาเขาเจ้า
อ่า
โอ้
สิเบิ่งเอาเขาเจ้าสิถ่าย
โอ้ค่ะ
อืมนะครับท่านผู้ชม
เขาเจ้า
เอาแล้วแต่โชคนะคะ
ครับผม
ให้บ่าวเฒ่าเพิ่นเขียนให้เบิ่ง
อ่าพระอาจารย์มาวันวันจันทร์ที่ห้าพี่น้องพระอาจารย์เขียนให้สี่ห้าศูนย์กับสี่ห้าเก้า นะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เขียนให้สองหางบ่าวเฒ่าก็เขียนตัดให้พี่น้อง นะครับไปล่าพัฒนาวันจันทร์ห้าศูนย์ นะครับมาวันพุธเมื่อวานห้าสี่สี่ห้าพี่น้อง <laughs> วันศุกร์ที่จะฮอดนี่วันที่เก้าก็อย่าลืมเด้อในนี่ละ นะครับในนี่ละ เมื่อนั้นเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์แปดศูนย์หรือสี่ศูนย์เอามื่อนี้บ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ พระอาจารย์จุดธูปพร้อมครับเมื่อนั้น
อืมเลขธูปมันอัน สี่ห้าหก
สี่ห้าหกเดี๋ยวจังพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขธูป
ตอนนั้นนั่นแล้วข้าง
กับเลขขันน้ำมนต์มื้อนี้เดี๋ยวจะเขียนใส่อีกใบหนึ่งให้ท่านผู้ชมนะครับเลขธูปพระอาจารย์แสงกับเลขขันน้ำมนต์มื้อนี้ นะครับอ่า
เพื่ออยากไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อ่า นะครับหาผู้ใดมักนะครับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับหรือผู้ใดมักในชุดที่พระอาจารย์ให้ไว้เนี่ยนะครับออกทั้งวันจันทร์ออกทั้งวันพุธพี่น้อง <laughs> วันศุกร์กันได้นี่ละนะครับ เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขถูกน้ำครับผม หาหาหกสี่มาครับผม
อ่าห้าหกห้าหกสี่
เอา
โอ้เลขธูป
เออห้าหกสี่
เลขธูปห้าหกสี่นะคะ
นี่ครับเลข เลขธูปพระอาจารย์ครับท่านผู้ชม นะครับจุดพระอาจารย์ว่าจุดห้าหกสี่นะครับเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่าวเฒ่ามีเขียนให้เพิ่มเนาะมื้อนี้เลขขันน้ำมนต์พี่น้องผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ร่องร่องเบิ่งตีเบิ่งเอานะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าว่าเห็นหนึ่งสามศูนย์ชัดหนึ่งสามหก สามศูนย์หกถ้าเลขสี่ตัวก็จะมีหนึ่งสามศูนย์หกพี่น้อง เลขสี่ตัวมีหนึ่งสามศูนย์หกนี่ครับท่านผู้ชม ในขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นี่เห็นชัดเลย นะครับหนึ่งสามหรือเลขหาบ่เนี่ย <laughs> เลขหาไทยบ่พี่น้อง เออคือเห็นเป็นเลขศูนย์เบาเท่าว่า หนึ่งสามห้าหกบ่ อืม เอานะครับท่านผู้ชม นี่แต่ว่าชุดที่พระอาจารย์เขียนให้จะเป็น สี่ห้าศูนย์ กับ สี่ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเลขทูบห้าหกสี่นะครับแคปหน้าจอนะครับผม เอานะครับ กราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์นะครับท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับไล่ซื้อกันหลายคักนะครับผู้ใดบ่ท่านผู้ละพี่น้อง รอบหน้า รอบหน้าหรือจะเป็นงวดหน้าพุละนะครับผมเพราะว่ากับมาหาพระอาจารย์เพิ่นสองรอบแล้ว นะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเด้อลายน้ำทั้งหมดทั้งดวนที่มาลงมาเนี่ย
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์
เปิดดวงเศรษฐีเปิดบารมีอ่า
ครับ เอาผู้ใดได้มากก็จะได้ลด
มุ่งมา่ปรารถนา
ครับ ได้ลดน้ำมนต์น้ำพระอาจารย์เอาบ่าวเฒ่าก็จะได้ลดน้ำมนต์น้ำพระอาจารย์อีกแล้วครับเอาพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
เอาค่ะสาธุค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุ ว่าสมมุ่งมา่ปรารถนาอิติปิโสภควานโมทายยตาพุทธวนะมังมังมังอิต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 ิลงลงลงกเจกเจกโตกโตลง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 เจวะกโตวิมหามุญโยมาตะโพวันวโพคะโพกังอิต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 ิลังยานบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลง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 เปิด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 